สวัสดีครับพี่น้องครับ
เอาอีกแล้ว
เจ้าต้องเอามาเซ็นแล้วเด้
อ้าว
ยื่นไปแล้ว
งัวเอ้ยปานนั้นว่าจะเฮ็ดคอนวอยเฮ็ดคอนวอยเฮ็ดแม่มึงจะได้นี่ฮะคุณ
เสร็จแล้ว
เสร็จอะไรเขาช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันมันเสร็จอีหยัง
ใกล้เสร็จแล้วไงใกล้เสร็จแล้วไง
ใกล้เสร็จแล้วคุณมายืนทำไมที่นี่คุณถอดเสื้อออกเลย
เราหมดหน้าที่แล้วไง
โอ้ไม่ต้องถอดอะดูใส่นี่ดีดูดีแล้ว
<laughs> เสื้อสวยปะ
ฮะ
เสื้อสวยเนาะ
ขอบคุณ ร้านไอทีเสื้อชัยภูมินะครับ
โอ้โห <laughs> พ่อ
<laughs>
เสื้อร้านนี้งามเนาะ
เดี๋ยวผมเอาเสื้อ รถแห่มาให้
ตอนนี้ล่ะ
มึงจะให้กูด่าเป็นภาษาอย่างภาษาญี่ปุ่นวะ
<laughs> อาญี่ปุ่นจากแล้ว
มาซิเมมเอ้ย
<laughs> เซมากุติ
มาซิเมมึงเอ้ย
<laughs>
มึงคือตัวกูคักแต่บอกปลอบมึงเอ้ย
อีกว่าอีกอันแล้วภาษาลาวล่ะ
ฮะ
ภาษาลาวภาษาอีสาน
บอกผากมึงเอ้ยแบบนี้
บอก
บอกความลับไหม
เออความรักอะไร
วันนั้น ยกมัดให้องค์หญิง
โอ
มันเปิดวงอ่ะ
อุ้ย
้
เดี๋ยว
โอ้
ยกมัดเลยให้องค์
เฝ้า
ไม่ถ้าให้ลูกสาวนะไม่เป็นไร
หญิงไปอ่ะ
อ๋อ
คันเบิดสั่งอีกได้
ให้อภัย
น่า
เสียอาม
สั่งอีกครับเดี๋ยวสั่งอีก
เตะเข้ากูเจ้าของ
<laughs>
สร้างหลักกระจายในเด้อ
เซ็นไว้ก่อน
สร้างเสือกระจายในเด้อ
บ่เฝ้าบ่เฝ้า
เออ
บ่เฝ้า
เสือสวยด้วยนี่เสือสวยปะ
สวยเนาะ
สวย
400 ตัวใช่ไหมพี่ทำมา
จ้ะ
ปื๊ด
เบิ่งอันโฆษณาซื้อเครื่องเสียงแหน่
เครื่องเสียง
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ไอ้ข้างหลังเป็นอะไรสตาฟ
อภิมหาศาลสาว
อ๋อพี่มหา
อภิมหาศาลสาว
ปื๊ด
กูอยากไปเห็นบริษัทนี่เด้
<laughs>
ว่าสิเศร้าหน้าเศร้าหลังจังไดวะ
ไปแล้วนะ
เป็น บ้านน็อกดาวน์หลังหนึ่ง
โอ้
เศร้าหน้าเศร้าหลังจังไดวะ
กินข้าวยัง
แม่เรา
ฮะ
พอกันใจ
ไปแม่แล้ว
อยากซดก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะไปซดก๋วยเตี๋ยวฟาดกะหรี่โอ้ซด
เรียก เรียกโอ้ย
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บ
อ๋อของดีสระบุรี
พี่สองขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มัน
พี่สองขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมาก
ชลบุรี
อ๋อ
มีเหมือนกัน
ถึงยัง
ยัง
<laughs>
ต้องไปนนทบุรี
อ๋อ
พี่สอง
อันนี้ไลฟ์อยู่ป่ะ
ครับผม
อุ้ยอะไรสด
โอ้
<laughs> งานเข้า
<laughs>
เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาก็นอนอยู่เพื่อนละซื้อบัตรกุ้มปิด
พอเร่งนะ
ฮะ
เร่งนะ
เขาสีดาข้อเลย <laughs> เลยผู้จัดก็ยืนขับแอลอยู่
<laughs>
ผู้จัดกำลังยืนว่า
นะครับ
จะเอาเงินไว้ตรงไหนเนาะวันนี้
แตกอีกแล้ววันนี้
จะเอาเงินใส่อะไรดีเนาะวันนี้
อันนี้พี่เต้ย
อันนี้พี่เต้ย
อ๋อ
ฮะ แมน10 งานได้ใส่แน่นอนล่ะ
มาบอกบอสนะป้าไปจนป้ามาในโดนปั๊บหลายรอบแล้ว
<laughs> มือแรก หาขั้นจอดเลยวะ วันนี้จวดจัดเดี๋ยวก็ เสียงนี่จะดังกี่โมงเนี่ย
ที่เรายืนเราได้ยืนเลี้ยงคนที่มาเที่ยวบ่มาเที่ยวเรายืนว่าทุกนี่มันจะเลี้ยวให้กูย่ำเด้เนาะ
<laughs> เขาบริเวณคนมาเดียวยืนดูว่าจะเสร็จตอนไหนใช่ไหม โอ้ยเดี๋ยวกับ บุบบับบุบบับ มาพี่น้องมา วันนี้วันเสาร์จะเหงาได้ไงจ๊ะ ตี 4ครับวันนี้โอ้อารมณ์ดีเนาะ ลม
ลมทะเลไหม
เอาผมไปได้เห็นผมบอก แกอยู่ว่าผมเกิด
สโลแกน
ซื้อแล็กซีนให้เขา
รถเราไม่มีไฟเลยเหรอ
ย่างไปหลังเวทีติ
ทำยังไง พรุ่งนี้ไปตะวันแดงก็มีเออพระประแดงก็ไม่มี
ย่างไปหลังเวทีบ่ ย่างน้ำกันกับพี่ย่าไปแล้วเด้ล่ะ
แบตผมหมดแล้ว
มีนะ
ฝากพี่สองไปชาร์จได้ไหม
ไปชาร์จที่บ้านนะ
เดี๋ยวถอดแบตออกไป
ถอดแบตเอาไปชาร์จ
โอ้โห
ไม่โดนครับ ครับประเด็น
อันนี้ไม่ขึ้นเลย
แอดมินหน่อยคนที่เอาบัตรไปญี่ปุ่นไป ถามแอดมินเป็นแล้ว พาไปหาฝรั่งหน่อยแน่ได้หลักฝรั่งหน่อยอยู่ทางใดล่ะ
ไม่เจอ
ว้าย
<laughs> ฝรั่งหน่อยอยู่หลังเวทีบ่
โอ้ฝรั่งหน่อยยังไปทางใดล่ะพี่น้อง ฝรั่งหน่อยเสีย
พูดพูดพูดโอ้ยแม่งถอด
แม่งถอดมาแล้วครับพี่น้องหอมคุณมาแล้ว
ฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลังเลยเหรอเจ้าหน่อยนี่ เสียอาม ฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลังเลยเจ้าหน่อย
ทำไมล่ะ
ฮะ ไม่เลี้ยวคนก็กินหมดแล้วเนาะลูกศิษย์ พรุ่งนี้ไปไหมนี่
ไปครับ
เออไป10 วันเลยเนาะ
ครับ
เพราะวันที่ 10ไปเอารถใช่ไหม
วันที่ 10ไปรถแต่ว่าน่าจะตอนเย็นก็น่าจะอยู่วันนี้ต่อวันที่
สวัสดีทุกคนครับผม
11 ว่าจะไปรับ
บัตรหน้างาน 190พี่น้องครับ
ไปบ่เข้าไปบ่ สนามบิน
คันบัตร
สนามบินไหน
กลุ่มปิดออนไลน์นะครับ
ไปรับใคร
มือเดียว88 บาท
รถอะไรมาสนามบิน
3 วัน
บอสไง
255
อ๋อ
เหมา 9 วัน
กี่โมงเขาลงเครื่องกี่โมง
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็น่าสนอยู่นะ
ฝรั่งหน่อย
พ่อว่าอยาก
พี่น้อง
เดี๋ยว
ผมกับ
ดูก่อนว่าจะยังไง
ขออนุญาตลงไลน์ไว้เพียงเท่านี้ครับ
ลงไลฟ์แล้วครับผม
ไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
เออ
นี่ครับพี่น้องครับ
ถามแอดมินเฟซแล้ว บอกว่าต้อง ยามเย็นวันนี้
น่าเสียตัวมากเลย น่าเสียตัวมากเลย
น่านอน
เออน่านอนนอน 4 ทุ่มพ่อก็ไปนอนแล้ว ตี 4ตี 3พ่อปลุกนาฬิกาปลุกเต้ยลา
ไปทะเลปะพ่อไปทะเลปะ
ไปทำไม
ไปหาหอย
ถ้าไม่ได้ยังไง
หอยใหญ่หอยแครงหอยกาบหอยแมงภู่
น่าสนอยู่นะ
กินหอย
แต่ไม่ไปหรอกพรุ่งนี้พระประแดง 60-70 โลนี่แหละ
ใกล้ๆ
ไม่ไกลอย่างที่คิด ลากสายไฟมาต่อนี่นี่ได้อยู่ ตอนนั้นเต็ด
ใช่นะ พี่อันนั้นด้วยล่ะ
เดี๋ยว
ปั้นด้วยล่ะ
นี่หยัง
เฮ็ดงานดีสำหรับ กำลังนั่งซ้อมผู้ใด จะได้เวียกขยัน
<laughs> ก็สิบักแบ่งดำตัว
เป็นตาได้ทิป
บ่ไหวแล้วตั้งแต่ให้เป็นลูกบุญธรรมนี่กวยไกลกวยไกลเลยแม่น
แม่นบ่ เบิกเงินบ่ล่ะ
บ่เบิกดอก
เออ
ขอแต่ซื้อน้ำโค้ก
โอ้
คันมีโค้กอยู่ได้หมดมื้อ
แม่นบ่มันบ่กินน้ำเปล่าได้เดะ
แม่น บ่
มันอันตรายเดะ
เพราะว่าเบิ่งสีเป็นโค้กแล้วไหมสีคนไหม
ร่าง บ่ว่าแต่ เดี๋ยว
ไม่พอไอ้โหลดเพจ
มันต้องให้มันกินกีตาร์มั้งนะ
เดี๋ยว ไม่เฉพาะผิวนะแขวก็ <laughs> เป็นสีโคกแล้ว <laughs>
บ้าดีแต่ว่าอันเฮ็ดงานดี
เออ ต้องให้มันกินน้ำ ร่างกายคนเรามันต้องมีน้ำมันไม่ใช่ว่าจะมีแต่โค้กอันตรายนะจะบอกให้ เวลากินน่ะมันโอเคอยู่
เสื้อนี้มีแค่สามตัวนะ
ฝรั่งน้อยฝรั่งน้อย
เสื้อตัวนี้
นอนเนาะ
โอเคครับฝากติดตามมิหลาหน่อยโซเชียลด้วยครับ
เจ้าอยากได้บ่ไอ้กันแท้
เนี่ย
อิหยัง
เจ้าอยากได้
โอ้ยคันจะได้ข้อยก็ไปหาเลาะเซิงเอาตัวบี
เอาเจ้าบ่อยากมีลูกมีเต้าอหย่างนี้ติ
บ่
เอา
ก็ยากลูกตัวซุมื้อนี้เจ้าก็ได้
บ่ยากลูกบีบ่เคยยาก่
บ มื้อไหนมันจมหาสแต็กซั่นน่ะ
พูดพูด พูดผู้ยากอะ
โอ้ติ
พูด ลูกบ่ยาก
โอ้โฮ ตะเวนไม่ตกดินไม่เห็นได้อีภาคเงย
มาแล้วมาแล้ว
เออ
ว่าจะจอดนั่นนอนปั๊ม 2 ชั่วโมงฝากไปหอดเครื่องเกือบเกียบใบไหม
โบ ชุดแหม่
อย่าว่า
ปั๊มปตทอยู่โคราชออกมาได้ครึ่งชั่วโมง
<laughs> เอาคือจั่งนอนหมดคืน
โบ
นอนมันขึ้นที่ไหนนอนเดือก2 มื้อ
บอกว่าแล้วนอน2
แม่นบ
ชั่วโม่งแล้วเราไปมาสั
2 ชั่วโมงเราเดินทางว่ะ
จน
เออ
ตื่นมาเกือบบ่ายออกมาได้ครึ่งชั่วโมงประเด็นมาเลย
เที่ยงแหม่
เดินทางต่อยาวๆเลย
ไปแต่งหน้าเขาสิเตยแล้วนี่
ยืมชุดใส่แน่ปอมแปม
โอ้ยใส่แต่ขาเดียวเท่านั้นแหล้ว
ยืมเนี่ยโอ
ปิด้วงแต่งตัวบ่แต่งตัวเป็นผู้หญิงบ่สิแต่งจำแต่งบ่ แต่งตัวเป็นใส่มงกุฎเลยแหม
บีอยากอายเวที
จะไปอยากอายอิหยัง
บ่รู้บีเคยขึ้นไปแล้วบีอยากอาย
บ่ได้ขึ้นเวที ปิดวงงานปิดวงปีหน้า แต่งบ่
บ่อยาก
แฟนซีว่าติ
แฟนซีแหม
อาย
ใส่เลย
ใจอยู่
เพราะนุ่นก็ใส่ชุดหมอลำเนาะพระเอกหมอลำ
เจ้าแต่งชุดเป็นผู้หญิงเลย
แม่น
คนงาม
ก็คือแล้วข้อยก็งามกว่าเจ้าเนาะ
ยังปอมแปมยังเกาะ ยังเกาะ ปอมแปมยังเกาะ
ฉันแต่งมาแล้วฉันงามกว่าเธอไอ้ป้อมแปม เธอบริไก่ฉันดอก
สว่างหลาย
หมู่บ้านกูบ่าวขายบักทัว
ฟ้าวแขกไหมเออบอกล่อหล่อ
ซื้อเอาซื้อเอาติ
บ่ได้ซื้อ
นี่เขาบอกบักทัวไม่ซิม ไม่ชิมหรอกว่าสันตอนเย็นตอนเย็นๆค่อยมาขายนะมันว่า
เพราะว่าเดี๋ยวรถ
ตอนมืดๆเข้ามาขายก่อน
สั่งให้อยู่
แขนสูงเราสวัสดีค่ะ
เจ๊สอง เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต
เดี๋ยวมึงดูเอะอาบุไว้ยังไงลูก
เฮ้ย โซเฟียโตะ
วงให้แน่ว่าอยู่หมู่ใด
ใช่
ตรงข้ามร้าน
อ๋อครับ
หันไปบิวนะ
ครับผมครับ
ไข่มุกหมูกระทะ
ไข่มุก
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม